สำหรับการทำความสะอาดผมก็แนะนำอุปกรณ์เพิ่มเติมสักนิดนึงนะครับนอกจากแปรงที่ทางโรงงาน Hurom ก็ให้มาแล้วเราก็จะมีฟองน้ำ แล้วก็มีน้ำยาล้างจาน ลำดับแรกเราก็มาล้าง ตัวฝาปิดพร้อมช่องใส่ผักผลไม้กันก่อนนะครับ แล้วก็เปิดน้ำผ่านแล้วก็ ล้างทำความสะอาดนะครับ สำหรับฝาปิดผมแนะนำว่าเราไม่ควรที่เอาไปแช่น้ำนะครับ เพราะด้านในฝาปิดเขาจะมีเซ็นเซอร์อยู่นะครับ ต่อไปก็เป็นถ้วยกรองชั้นในฮะถ้วยกรองชั้นในเนี่ยล้างง่ายมากเลยนะครับไม่เหมือนกับถ้วยกรองรุ่นเก่าๆที่เป็นตะแกรงกรองนะครับเพียงแค่เราเปิดน้ำไหลผ่านนะครับ แล้วเราก็ใช้ฟองน้ำเนี่ยครับ ล้างทำความสะอาด สำหรับถ้วยกรองชั้นนอกก็เช่นเดียวกันครับ เราแค่เปิดน้ำไหลผ่านแล้วก็ใช้ฟองน้ำ ล้างทำความสะอาด ส่วนเกลียวนะครับเกลียวเนี่ยเขาจะมีซีลยานะครับผมแนะนำว่าหลังจากที่เราใช้งานแล้วเราก็ควรถอดล้างทุกครั้งนะครับวิธีการเราก็ใช้มือจับ นะครับแล้วก็ดึงออกมา แล้วก็ ล้างความทำความสะอาดนะครับเราก็ใช้ฟองน้ำเนี่ยครับ ส่วนเกลียว เราจะใช้ฟองน้ำก็ได้นะครับหรือว่าเราจะใช้แปรงขัดก็ได้นะครับ อุปกรณ์แต่ละอย่างไม่มีส่วนไหนคมนะครับไม่ต้องกลัวบาดเจ็บนะครับ สุดท้ายเป็นโถแยกน้ำแยกกากนะครับโถแยกน้ำแยกกากเนี่ย ด้านหน้าจะมี ซีลนะครับสำหรับ กากน้ำไว้ในห้องคั้นซีลอันนี้เราสามารถถอดมาล้างทำความสะอาดได้นะครับแต่ผมแนะนำว่าไม่ต้องทำทุกครั้งนะครับอาทิตย์หนึ่งทำสักครั้งหนึ่งก็ได้นะครับวิธีการถอดเราก็ จับด้านข้างแล้วก็ดึงเข้าออกมานะครับ แล้วก็ล้างทำความสะอาด ก็ใช้ฟองน้ำขัดสักเล็กน้อยนะครับ ส่วน ซีลที่อยู่ทางด้านลิฟต์อันนี้ครับเราก็ยกเขาขึ้นมาอันนี้ไม่ต้องทำทุกครั้งนะครับอาทิตย์หนึ่งทำสักครั้งหนึ่งก็ได้แล้วเราก็ดึงมุมใดมุมหนึ่งนะครับออกมา แล้วก็ดึงออกมาเท่านั้นเอง เราก็นำมาล้างทำความสะอาดได้ ก็ใช้ฟองน้ำขัด ส่วนซีลยางที่อยู่ด้านในก็ไม่ต้องทำทุกวันนะครับสัก สองสาม วันทำครั้งหนึ่งก็ได้ครับใช้นิ้วชี้ สอดลงไปแล้วก็ใช้นิ้วโป้งจิกด้านข้างแล้วก็ดึงเขาออกมา แล้วก็มาล้างทำความสะอาด หรือว่าจะใช้ฟองน้ำขัดก็ได้นะครับ ส่วน ภายในโถนะครับอันนี้เราก็ใช้จะมีกากผักผลไม้อยู่เราก็ใช้ปลายแปรงนะฮะเขี่ยเศษผักผลไม้นะครับส่วนด้านในก็ใช้แปรง นะครับ หรือว่าเราจะใช้แปรง ขัดสักเล็กน้อยด้านข้างนะครับเราก็ใช้ฟองน้ำนะครับ ทำความสะอาด ส่วนถ้ามีซอกเล็กซอกน้อยนะครับเราก็ใช้ปลายแปรงนะฮะ ก็ ซอกเล็กซอกน้อยทำความสะอาดแปรงทำความสะอาดได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการล้างทำความสะอาดนะครับ สำหรับการทำความสะอาดมอเตอร์นะครับผมแนะนำว่าให้เราใช้ผ้าแห้งนะครับแล้วก็ไปชุบน้ำแล้วก็บิดให้หมาดๆเลยนะครับ แล้วก็ มาเช็ดทำความสะอาด คราวนี้เรามาดูวิธีการใส่ซีลยางนะครับผมจะเริ่มจากซีลยางของเกลียวก่อนที่ซีลยางของเกลียวนะครับจะมีขอบที่เป็นหนาๆกับขอบที่เป็นบางๆนะครับเวลาเราใส่ในเกลียวเนี่ยเขาก็จะมีร่องเห็นไหมครับเราก็ใส่ในส่วนที่ขอบที่เป็นหนาๆลงไปนะครับวิธีการก็คือเราก็ ใส่ลงไปแล้วก็ ใช้นิ้วฮะกดลงไปรอบๆนะครับ นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปจะเป็นซีลยางในส่วนของโถ แยกน้ำแยกกากนะครับอันแรกก็เป็นซีลยางที่ฝาปิดที่ จุกปิดน้ำผักผลไม้นะครับด้านในเขาจะมีร่องเห็นไหมฮะอันนี้ก็จะมีตัวรับร่องอยู่วิธีการก็คือเราก็ ใส่ให้เขาตรงล็อกนะ แล้วเราก็ดึงให้เขา ให้เข้าร่องกันให้เรียบร้อย นะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นซีลยางกลางโถนะครับซีลยางกลางโถเนี่ยก็จะเห็นว่า เขาจะมีสองด้านเหมือนกันให้เอาที่เป็นด้านนูนๆกลมๆอยู่ข้างบนนะครับ วิธีการก็คือเราก็ ใส่ลงไปด้านใดด้านหนึ่งแล้วก็ใช้นิ้วชี้เนี่ยครับช่วยกดลงไป นะครับแล้วเราก็สำรวจด้านใต้ว่าเขา เข้าร่องกลมเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้มันในส่วนของซีลยางที่เป็นในส่วนของลิฟต์นะครับ ก็จะมีตัวเป็นลิ้นออกมา กับตัวที่เป็นเสียบเข้าไปที่ลิฟต์นะครับวิธีการนี่คือเราเสียบด้านใดด้านหนึ่งเข้าไปก่อนนะครับเขาจะมีร่องเห็นไหม มีร่องเราก็เสียบด้านใดด้านหนึ่งเข้าไปก่อน เราก็เสียบด้านใดด้านหนึ่งเข้าไปก่อนนะอีกด้านหนึ่งเราก็กดตามไป เนี่ยเราก็กดตามให้เขาเข้าล็อกนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการใส่ซีลยางนะครับ